สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับเครื่องบิน Airbus A380 ของสายการบินไทยนะครับ บินโชว์ที่สนามบินดอนเมืองให้ FC ได้รับชมกัน วันนี้อากาศอาจจะขมุกขมัวหน่อยเนื่องจากว่ามีหมอกค่อนข้างเยอะนะครับ นี่มาดูกันครับว่าไม่น่าเชื่อว่า A380 จะบินได้ maneuver ได้ขนาดนี้นะครับ บินผาดแผลงแบบไม่อายเครื่องบินรบเลยนะ ที่ท่านเห็นนี่คือเกมนะครับ เกม Microsoft Flight Simulator 2024 ของจริงไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเกม ถึงสามารถบินผาดแผลงเหมือนเครื่องบิน F-16 หรือ Gripen ได้ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นครับ ต้องพินิจวิเคราะห์ก่อนนะ ไม่งั้นเราจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เป็นไงครับหงายท้องก็ได้นะอุ้ยเฉียวไปเลยเป็นไง เจ๋งไหมครับท่าน เคยเห็นไหมเครื่องบินลำใหญ่ๆบินแบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ Microsoft Flight Simulator 2024 โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่อง Captain MUAL2027 จะหาอะไรแปลกใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมตลอดเวลานะครับ มาดูการ maneuver ครับหรือบินผาดแผลง หงายท้องก็ได้หมุนก็ได้ นี่เป็นไง F16I ไปเลยไหม มาเจอ Airbus A380 อุ้ยเฉียดปีกปีกปีกอุ้ยปีกเฉียดพื้นไปเลยครับท่านผู้ชม ถ้ามีผู้โดยสารผ่านนี้ร้องกรี๊ดกันไปทั้งลำแล้วนะ แต่นี่เราไม่มีผู้โดยสารขึ้นด้วยนะครับ มีเฉพาะนักบิน2คนเห็นไหมครับ หมุนหมุนหมุนให้ดูก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่านักบินเราไม่เจ๋งพอนะ maneuver แบบไม่เก็บเกียร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย นักบินเราสุดยอดไหมถ้าเป็นของจริงป่านนี้ตกไปนานแล้ว <laughs> แต่นี่มันเป็นเกมครับ ก็เลยไม่ตกนะ ผมปิดสนามบินดอนเมืองเพื่อให้การบินไทยบินโชว์ เดี๋ยวจะบินหงายท้อง บนรันเวย์ให้ดูนะครับ ขอไปตั้งหลักก่อน เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว ไม่ต้องเก็บล้อกันเลย เจ๋งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ มีช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ถ้าท่านชมกันแล้วถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว หงายท้องเลยครับเป็นไงอุ้ยหมุนหมุนหมุน อุ้ยอย่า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 เพิ่งตกอย่าเพิ่งตก รันเวย์21ขวา หงายท้องเลยครับนี่เป็นไงครับ หงายท้องกันไปเลยหงายท้องหงายไส้ เจ๋งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สุดยอดเลยกัปตัน F16 ที่ว่าแน่มาเจอ A380 ของการบินไทยเรา ต้องยอมเลยนะ